จะเอาทุกคู่ในบ้านเลยใช่ไหมโชค ฮะ นายจะกัดทุกคู่ในบ้านเลยหรือเปล่ารองเท้าเนี่ยมันเป็นอะไรกับรองเท้า ไปไหนแล้ว ไปแอบทำไมทำผิดแล้วไปแอบทำไมมานี่ เป็นอะไรกับรองเท้าหืม มันเป็นอะไรกับรองเท้าเนี่ย มันจะกัดทุกคู่ในบ้านเลยหรือเปล่าหืม มันจะกัดทุกคู่ในบ้านเลยไหม หืม เป็นไรฟันดูดิ ดูดิมันคมขนาดนั้นเลยเหรอ หืม โอ้โห อือหือตัดตัดมันไม่เคี้ยวเลยฮะ ฮะ โอเคบ๊ายบาย